អោបាត់ដំបងគេងផ្សងយូរហើយបានននកុំឡើយបំភ្លេចសំដីភ្នំសំពៅអើយអ្នកជាសាក្សីជ្រៃមងឬសីធ្វើជាមេបាអោបាត់ដំបងខ្ញុំសូមច្រៀងផ្ដាំអូនភ្លេចបងចាំពាក្យពេចន៍ស្នេហាអូនណាយអូន
ครับที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นวิธีการรดน้ำแบบดั้งเดิม นะครับทำมานานเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว ก็ยังใช้สายยางรดคุณแม่สวัสดีครับ ครับคุณแม่ เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
โอ้ <laughs> โอ้รดน้ำอย่างนี้ทุกวันเหรอแม่ โอ้เหนื่อยนะเนี่ยเนาะทำมากี่ปีแล้วแม่
ยี่สิบปีแล้วตั้งแต่พศสี่สิบหก
ตั้งแต่พศสี่สิบหก
จ้ะ
ปาด สี่สิบหกโอ้มันนานแล้วเนี่ยแม่
จ้ะนานแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะ
จ้ะ
โอ้ดูนะครับนี่คุณแม่รดน้ำถั่วงอก อ่าแบบดั้งเดิมโบราณมาตั้งยี่สิบกว่าปีนะครับวันหนึ่งก็
ทำไปก็ทำนิดๆหน่อยๆพอได้กินได้ใช้
แรกๆก็ ก็ทำน้อยทีนี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่ง
ค่ะ
ต้องยืนรถนี้เป็นเวลานานไหมแม่ตั้งสี่สิบนาทีนะ
ประมาณสี่สิบค่ะ
โอ้นั่นนะครับ เห็นไหมครับคุณแม่ผอมหมดเลยเนี่ยมายืนรดน้ำ <laughs> โอเคคุณแม่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเป็นระบบอัตโนมัติให้นะ
รวยแล้วค่ะทำอัตโนมัติ
เอ่อตอนนี้คุณแม่บอกว่ารวยแล้ว หันเข้าสู่ระบบการทำถั่วงอกแบบ วิถีชีวิตใหม่ของการทำถั่วงอกนะครับแบบ smart เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้คือแบบดั้งเดิมนะครับคุณแม่ขออนุญาตถ่ายทำนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบดั้งเดิมที่คุณแม่รดอยู่นี้เป็นนะครับ เป็นการทำ แบบโบราณยี่สิบกว่าปีมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในอนาคต นะครับอันใกล้นี้เราจะเปลี่ยนรูปแบบฟาร์มนี้ให้เป็นแบบฟาร์ม smart farm แบบรูปแบบใหม่
ว่างเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
โอ้เป็นจั่งใดเนาะรดน้ำ
โอ้กำลังหดอยู่กำลังเริ่มหดเลยนะครับถึงเวลาหด
<laughs> ครับ
อ่าก็ทำมาเกือบยี่สิบปีแล้วนี่แต่มันก็ลุ่มๆดอนๆก็ว่าล่ะ
โอ้สิบ สิบ สิบแปดสิบเก้าปีนะเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่มันก็ แบบว่าเบิ่งแล้วมันก็ใส่แบบมันคือมันคือน้ำนี่มันต้องใส่เวลาเราต้องมาหด
เออ
อ่าก็เลยมันลำบากในการอันนี้นิดนึงแต่ว่ามันอันนี้แล้วก็
ครับ ครับ
ทางอาจารย์นะครับเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดปรับปรุงสถานที่ใหม่ให้ครับเพราะว่าไม่เฮ็ดแบบเมื่อวาน
ครับ
ตอนนี้กำลังรดน้ำให้อยู่นี่กำลังรดน้ำ
อืมหด
ครับ
หดน้ำหดน้ำแบบนี้มาโดนบ่พ่อ
โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเลยแล้วนี่ตั้งแต่เฮ็ดมาแต่แรกเลย
<laughs> มัน มันเมื่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับมันเมื่อยก็เลยว่ามันแก่เลย
ว่า
ตัวแก่ตัวแก่
อ๋อเมล็ดถั่วแขกอันนี้พร้อมพร้อมสิปลูกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับนี่แหละกำลังสิ แซ่กำลังแซ่น้ำ
อืมตอนนี้ก็ได้เวลาแช่ถั่วแล้ว
แซ่ตัวจักหน่อย
ครับ
หมดหมดน้ำนี่แซ่ก็แซ่นั่น นะครับหมดน้ำแซ่ก็แซ่เพราะว่าได้ความรู้จากอาจารย์ล่ะนะครับ
ครับผม
มาสอนเพิ่มเติมให้นะครับ
ครับ
ในการที่จะ
อืมโอเคครับพ่อ
อันนี้ต่อไป
ขอบคุณหลายๆพ่อเดี๋ยวลองเบิ่งระบบน้ำแบบ smart farm ใหม่เนาะว่ามันเป็นแบบใดนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับสวัสดีครับครับสวัสดี
ครับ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 
เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์วูดดี้และทีมงานถั่วงอกเทวดา ได้เดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อที่จะทำการ ติดตั้งระบบ น้ำอัตโนมัตินะครับให้กับฟาร์มฟาร์มที่นี่นะครับ เป็นฟาร์มขนาด ที่การผลิตอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลต่อวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นข้อมูลและความรู้ในการ ขยับขยายหรือในการเริ่มต้นนะครับ สถานที่แห่งนี้โครงสร้างจะเป็นไม้นะครับเป็นไม้กึ่งปูน ดังนั้นวิธีการเราต้องผสมผสาน ระหว่าง ระหว่างไม้กับเหล็กเข้าหากันนะครับเป็นโครงแบบนี้นะครับ เผื่อใครมีโรงรถเก่า หรือ เล้าไก่ก็ได้นะครับเก่าๆเรามาดัดแปลงให้มันเป็น ฟาร์มถั่วงอกนะครับซึ่งมีรายได้เดือนเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งนี้เป็นรายได้มหาศาลนะครับ ตรงนี้ทางคุณสมพงษ์ได้ดัดแปลงหลังบ้าน ต่อเติมออกมานะครับเพื่อที่จะทำเป็น โรงเพาะถั่วงอกแบบใหม่ นะครับตอนนี้ ช่างของเราก็กำลังดำเนินการ
เกิดเป็นหมอลำช่างระก น้อยนาเกิดเป็นหมอลำช่างระกำน้อยนาพี่ป้านาโปรดเมตตาและสงสารเมตตาและสงสารอยู่บ้านกวงตึงถ้าจะนึกอยากจะไปอยู่บ้านกวงตึงถ้าจะนึกอยากจะไปไม่ไกลไม่ไกลอยู่ใกล้ๆบ้านขนาดมอนใกล้ๆขนาดมอน เฮ้เฮ้เฮ้ เร่ร่อนออกหาลำช่างรักอ้ำน้อยนาเร่ร่อนออกหาลำช่างรักอ้ำน้อยนาเพราะโชควาสนาเกิดมาช่างมีกรรมเกิดมามีกรรมกลางวันบ่ได้ยืนตกกลางคืนบ่ได้นอนกลางวันบ่ได้ยืนตกกลางคืนบ่ได้นอนแดดอ่อนก็ตะนอนตะวันอ่อนก็รีบไปตะวันอ่อนก็รีบไป
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ทำถั่วงอกมา อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด หันมาทำระบบน้ำอัตโนมัติ ของท่านอาจารย์วูดดี้นะครับ ที่ซึ่งผมก็ได้ทำมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะบางปูนตุกรบคเนียนี่อาจารย์บุดีได้มาเยี่ยมจังหวัด อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์มาได้แนะนำระบบยานบุดีไปมาแนะนำโอ้ยขยมเธอทงระบบน้ำแต่แต่ทำไมตะกี้กับฉันก็ รถมือจ้ะรถสรอยสรอยได้สรอยได้เนี่ยก็ พอหลังๆมาฉันก็แก่ตัวไป แก่ตัวไปฉันก็เมื่อยพักผ่อนไม่เพียงพอฉันก็เลย เห็นในคลิปก็เธอทงอกมวยยูเธอเป็นปิลตนับชนามเฮยยมก็ตรอยตึกสรอยได้สรอยตึกไอ้กระโซฝังปูนกำเจ้ามัวโซ ยูมาเฮยสไลกับยมก็ขึ้น
คุยหัวย้อยว่ามันดีผิดเพี้ยนทางนี้ถ้าไม่ดีเหมือนคนคอยอย้อยคนคอย คนตีให้มันดีเหมือนคนคอยขอให้พี่น้องโปรดสดับเนียงพองสดับเนียงพอง
ส่วนการติดตั้งระบบน้ำกระจายด้วยฝักบัวก็ เป็นอันสิ้นสุด สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดี สำหรับการติดตั้งระบบน้ำที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะก็เป็นที่สิ้นสุด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ผมอาจารย์วดีขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย ตลอดไปสวัสดีครับ
ท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เอ่อเป็นกำลังใจ
พ้นจากโควิด ให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปร่ำรวยทุกคู่ทุกคนทุกทุกท่านเทิน
เสียบางเด้อ เกิดเป็นหมอลำช่างระกำน้อยนาเกิดเป็นหมอลำช่างระกำน้อยนาพี่ป้านาโปรดเมตตาและสงสารเมตตาและสงสารอยู่บ้านกวงตึงถ้าเธอนึกอยากจะไป อยู่บ้านกวงตึงถ้าเธอนึกอยากจะไปไม่ไกลไม่ไกลอยู่ใกล้ๆบ้านขนาดมอ